สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาแนะนำเส้นทางที่จะไปธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาจากจังหวัดสกลนครครับผม ข้ามภูพานมาแล้วครับ ข้ามภูพานตอนนี้มาถึงอำเภอสมเด็จแล้วครับผม แล้วก็ถือโอกาส ถ่ายรีวิวเส้นทาง เพื่อที่จะไป ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับผมที่จังหวัดกาฬสินธุ์ มาดูเส้นทางกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะสะดวกสบายหรือว่า มีแวะมีเลี้ยวที่ไหนกันบ้างนะครับผมสำหรับเส้นทาง ที่จะไป ธรรมอุทยานของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ตอนนี้เราก็ ออกมาจากตัวเมืองอำเภอสมเด็จแล้วนะครับผม แล้วก็ขับมุ่งหน้าตรงไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไปง่ายครับไปสะดวกครับ มาจากจังหวัดสกลนคร ก็ข้ามภูพานมา ก็ ในระหว่างที่ข้ามภูพานก็ไกลพอสมควรนะครับ ทางคดเคี้ยวพอสมควร ตอนนี้ก็ออกมาจาก เขตตัวเมืองอำเภอสมเด็จแล้วนะครับ มุ่งหน้าตัวเมืองกาฬสินธุ์ อีกประมาณ สี่สิบ กิโลครับ ก็จะถึงตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะ แล้วเราก็ จะ แวะไปทางไหนก็ คอยติดตามชมนะครับว่าจะไปอย่างไร ได้บ้างครับที่ง่ายๆหน่อยนะครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผม ในการเดินทางเราใช้ถนนหมายเลข สองเก้าเก้า นะครับ มุ่งหน้ากาฬสินธุ์นะครับ ถนนหมายเลข สองเก้าเก้า ครับ หรือ เอ เอช สิบหก ครับผม ตอนนี้ก็ถึง บ้านหนองผ้าอ้อมครับผม บ้านหนองผ้าอ้อมครับ อีกประมาณ สามสิบเอ็ดกิโลครับ ถึงตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ไปกันยาวๆเลยครับผม ตอนนี้เราก็ ผ่าน มาถึงเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงแล้วนะครับ ก็อีกไม่ไกลก็จะถึง ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ ท่านอย่าได้ขับเร็วเกินไปนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้ มีกล้องจับความเร็วนะครับ อยู่ที่ บ้านนาจารนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ และช่วงนี้ก็ มีการ ปรับปรุง ถนนใหม่นะครับมีการทำลาดยางใหม่ ยังไม่มีเส้นจราจรเลยครับวันนี้ คือยัง ยังไม่ได้ตีเส้นจราจรครับ แต่ว่าน่าจะ ลงพื้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับผม สำหรับท่านที่จะเดินทางมาธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับท่านที่ เดินทางมาทาง ภูพานหรือว่าข้ามภูพานครับมาจากจังหวัดสกลนครและข้ามภูพาน ลงมาที่อำเภอสมเด็จนะครับ ใช้ถนนหมายเลขสองเก้าเก้านะครับมุ่งหน้ากาฬสินธุ์นะครับ ถนนเส้นนี้ไฟแดงไฟสัญญาณจราจรค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับผม ตอนนี้ก็ เข้าเขต บ้านนาจารแล้วนะครับ เข้าเขตพื้นที่ของบ้านนาจาร ใน บ้านนี้จะมี กล้อง จับความเร็วนะครับ เราต้องระมัดระวังด้วยอย่าใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็อีกอย่างเป็น ถนนตัดผ่านหมู่บ้านด้วยครับ ก็ ต้องระมัดระวังครับผม จะมีกล้องจับ ความเร็วอยู่เกาะกลางถนนหลังจาก ผ่านไฟแดงนี้ไปนะครับ แจ้งเตือนทุกท่านไว้ด้วยนะครับอย่าขับเร็วนะครับผม ไฟเขียวแล้วเราไปต่อครับผม ช้าๆครับไม่ต้องรีบครับ จะมี กล้องจับความเร็วนะครับอยู่ เกาะกลางถนนนะฮะอยู่ตรงเกาะกลาง เราต้องระมัดระวังนะฮะ เดี๋ยวได้รับ ใบสั่ง เสียค่าปรับกันนะครับผมณบริเวณ หมู่บ้านนาจารนี้นะครับ นี่ฮะ ตรงเกาะกลางตรงนี้นะครับ จะมีกล้องจับความเร็ว เนี่ยกล้องจับความเร็วถึงแล้วครับ แต่รถตำรวจ ขับเร็วมากครับ ของผมขับอยู่ที่แปดสิบครับผม ตอนนี้เราก็ ผ่านเขตพื้นที่บ้านนาจารออกมาแล้วนะครับ อีกประมาณ ไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับ ก็จะถึง ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขตตัวอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์กันแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับ แต่ถนนเส้นนี้ ไฟสัญญาณจราจรหรือไฟแดงนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถนนหนทางก็ เป็นถนนลาดยางสะดวกสบายดีครับผม อีกประมาณสิบเอ็ดกิโลก็จะถึง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถึงใจกลางจังหวัดกาฬสินธุ์ อีกประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับผม ตอนนี้ก็ ใกล้จะเข้าเขตอำเภอเมือง กาฬสินธุ์แล้วนะครับ ก็ มีเนินสูงต่ำ สลับกันไปครับผม แต่ ถนนก็ สะดวกสบายดีครับ ฝั่งขาเข้านี่เป็นถนนสามเลนเลยนะครับ สะดวกสบายครับ มีเกาะกลาง อีกไม่นานครับ ก็จะถึง ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม แล้วมาดูกันว่า ผมจะพาไปทางไหนครับ ที่จะ หลีกเลี่ยงรถติด โดยที่เราไม่ต้องผ่าเข้าไปในใจกลางเมืองหรือว่าไม่ต้องอ้อมไกลครับผม เราจะไปทางไหนนะครับผม ตอนนี้ก็ อีกไม่ไกลครับก็จะถึง ตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วครับผมแต่เราไม่ได้เข้าไปถึง ตัวเมืองตัวใจกลางเมืองแล้วครับ เราจะเลี้ยวก่อนครับ เราจะต้องหลีก การจราจรที่คับคั่ง ในใจกลางเมืองนะครับผม มองเห็นป้ายเขียวๆข้างหน้าไหมครับนั่นคือ ป้ายที่จะบ่งบอกถึงว่าเราจะไปทางไหนนะครับถ้าตรงไปคือ เราจะเข้าไปที่ ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้าตรงเข้าไป ตรงเข้าไปจะไปที่ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แต่เราจะ เลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด หรือไปทาง ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ จะมีป้ายบอกไปขอนแก่นไปมหาสารคาม เลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับ หรือว่าถนนเลี่ยงเมืองกาฬสินธุ์นะครับทางนี้ เราก็ เลี้ยวซ้ายออกมาแล้วนะครับเราก็ขับตรง ไปอีก นะครับ ตรงกันไปยาวๆครับ แต่ว่าอีกไม่ไกลก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะผ่านศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือของเรานะครับผม นี่คือเรามาจาก จังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อที่จะมาธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราใช้ถนนหมายเลขสองเก้าเก้านะครับมุ่งหน้ากาฬสินธุ์ นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ อยู่ทางฝั่งขวามือของเรานะครับมีป้ายใหญ่ๆอยู่ริมถนนศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ผ่านศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ไปอีก ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้าย หรือว่าใครจะตรงไปที่ สี่แยกไฟแดงเลี่ยงเมืองก็ได้นะครับ แต่มันจะมีสี่แยกไฟแดงที่หนึ่งก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีสี่แยกไฟแดงใหญ่นะครับผม ผ่านศูนย์ มิตซูบิชิมานะครับ อีกไม่ไกลก็จะถึง สี่แยกไฟแดงที่หนึ่งนะครับ เราจะเลี้ยวตรงสี่แยกไฟแดงที่หนึ่งนี้เลยนะครับเราจะไม่ตรงไปนะครับหรือใครจะตรงไปก็ได้ครับ พอไปถึงตรงไปทางโน้นก็จะไปเลี้ยวตรงที่บอกป้ายบอกว่าเลี้ยวไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะ แต่ผมจะพาเลี้ยวตรงนี้ครับ ตรงสี่แยก ไฟแดงข้างหน้านี่ครับผมจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราจะไป นี่ครับ ไฟแดงตรงนี้ครับพอถึงไฟแดงตรงนี้เราก็ ชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราจะไม่เราจะไม่ตรงไปข้างหน้านะครับเราจะ เลี้ยวซ้ายก่อนหรือใครจะตรงไปข้างหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันอ้อมมันไกลครับ เราเลี้ยวตรงนี้เลยครับเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ขับ ตรงไปอีกประมาณ ประมาณเจ็ดกิโลครับ เจ็ดกิโลก็จะถึงถนนหมายเลขสิบสอง กาฬสินธุ์มุกดาหาร นะครับ เราจะขับตรงไปอีกประมาณเจ็ดกิโลนะครับก็จะถึงถนนหมายเลขสิบสองตัดใหม่ กาฬสินธุ์มุกดาหารซึ่งเป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ดูกันไปยาวๆครับผม ผ่านเข้ามาครับ ครับตรงไปเรื่อยๆครับ ครับตรงไปไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนครับเดี๋ยวมันจะถึงถนนหมายเลข สิบสองเองครับผม ถนนก็เป็น ถนนคอนกรีตสลับลาดยางนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สะดวกสบายครับผม ผ่านบ้านโต้นบ้านไผ่ทองอะไรมาเรื่อยๆนี่ครับ เราไม่ต้องเข้าไป จนถึงสี่แยกไฟแดง ใหญ่ทางโน้นนะฮะเราเลี้ยวก่อนนะ เราย่นระยะทางได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราไม่ต้องไปอ้อมไกลครับ บ้านกกอกก็มีนะครับทางนี้ก็มีบ้านกกอกเช่นเดียวกันนะครับ บ้านกกอกกาฬสินธุ์ก็มีครับ ผ่านบ้านเหล็ก นะครับ ผ่านบ้านเหล็กมา วันนี้ฝนตก ปรอยๆครับผม บ้านคอนเรียบ บ้านโนนสำราญนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ ก็เป็นถนนตัดผ่านหมู่บ้านนะแถวนี้ บ้านนาก็จะมีป้ายบอกบ้านแกเป๊ะนะครับตรงไปนะฮะ ซึ่งบ้านแกเป๊ะเนี่ยก็คือเป็น ที่ตั้งของธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ผ่านโรงเรียนบ้านต้อน วิทยาคารนะ พอเราผ่านโรงเรียนบ้านต้อนวิทยาคารออกมาแล้วนี่คือ เราใกล้จะถึงถนนหมายเลขสิบสองตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหารแล้วนะครับ อีกไม่ไกลครับ อีกก็จะเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสอง มุ่งหน้ามุกดาหารครับ เมื่อเราผ่านจาก โรงเรียนบ้านต้อนวิทยาคารออกมา ก็อีกประมาณสัก สามสี่ กิโลนะครับ ประมาณนี้ครับก็จะถึงถนนหมายเลขสิบสอง ตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหารแล้วนะครับ โน่นครับ มองเห็นข้างหน้านนกับรถวิ่งอยู่ข้างหน้าโน่นคือถนนหมายเลขสิบสอง ตัดใหม่นะครับตรงนั้นนะครับ ไกลแล้วครับ วันนี้ฝนปรอยๆด้วยนะครับ นี่ครับมีป้ายบอก อำเภอดอนจานเลี้ยวซ้ายนี่ครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สิบสองตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับนี่ครับมีป้ายบอก กาฬสินธุ์มุกดาหารชัดเจนนะครับ เลี้ยวซ้ายครับผม แล้วเราก็ตรงไป อีกประมาณ หกกิโลครับตามป้ายบอกอีกประมาณหกกิโล ก็จะถึง ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับ ไม่ไกลครับ เดินทางสะดวกครับ เนี่ยมีป้ายบอกตลอดทาง หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับผม อีกประมาณหกกิโลครับผม ครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับ เนี่ยมองเห็นแต่ไกลๆนู่นครับ มีรถจอดเรียงรายกันอยู่นะครับตาม ริมถนนนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นหลังคาศาลาสีแดงๆอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับ และฝั่งซ้ายมือเราก็ จะมองเห็น รูปปั้นองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ แต่บังเอิญมีต้นยูคาลิปตัสบังไว้นิดนึงนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ เราก็มาถึง ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับ นี่เราก็หาที่จอดได้เลยครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ ก็ได้แนะนำเส้นทางจากจังหวัดสกลนครมาถึงธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พอคร่าวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ